โอเคนะคะ จากคาบที่แล้วที่เราศึกษารายละเอียดแล้วก็เนื้อหาคุณครูสรุปรายจ่ายต้องห้ามนะคะในการคำนวณกำไรสุทธิตามมาตรา 65 ตรีให้นะคะเราก็ short note เพิ่มเติมลงไปหรือ short note อยู่แล้วก็ดูตามนะคะก่อนที่เราจะทำตัวอย่างกันเนาะ รายจ่ายส่วนตัวนะคะเวลาเราปรับปรุงให้เราบวกกลับเข้าไปหมดเลยนะคะไม่มีสิทธิ์หักออกคือโจทย์ให้มานะคะกรณีมีรายจ่ายส่วนตัวของท่านประธานหรือรายจ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกรณีเข้าข่ายรายจ่ายส่วนตัวอันนี้เป็นรายจ่ายต้องห้ามที่ บวกกลับเข้าไปนะคะให้กำไรสุทธิของบริษัทสูงขึ้นและสรรพากรก็จะได้ภาษีจากเราเยอะๆใช่ไหมคะ รายจ่ายที่ไม่มีหลักฐานเช่นกันเหมือนกับรายจ่ายส่วนตัวอันนี้ก็บวกกลับเข้าไปเลยนะคะถ้าโจทย์ให้มาหรือกรณีศึกษาที่เราเจอในโจทย์บวกกลับเข้าไปอย่างเดียวนะคะเพื่อเพิ่มยอดกำไรสุทธิให้สูงขึ้นนะคะต่อมา รายจ่าย เพื่อการศึกษาและการกีฬานะคะอันเนี้ยถ้าบริษัทเรานะคะได้จ่ายเงินสนับสนุนสปอนเซอร์กีฬาสีนะคะสนับสนุนเป็นทุนการศึกษากี่ทุนกี่ทุนในปีนี้เท่าไหร่กี่หมื่นอย่างเงี้ยนะคะหรือกี่แสน ให้เราเน่ะเอาไปคูณ2เท่าที่เราจ่ายจริง นะคะเพื่อที่จะเอามาหักออกแต่ ก็ต้องมาคำนวณว่าต้องไม่เกิน2ส่วน102ของกำไรที่ หักจากข้างบนลงมานะคะหักรายจ่ายส่วนตัวแล้วไหมบวกกลับเข้าไปไม่มีหลักฐานเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในตอนแสดงการคำนวณเนาะขอให้เรารู้ไว้ว่ารายจ่ายเพื่อการศึกษาการกีฬาหักได้นะคะ2เท่าที่จ่ายจริงแต่ต้องไม่เกิน2ส่วน202ของกำไรสุทธิที่ผ่านมานะคะต่อด้วยรายจ่ายค่าการกุศล เราจะไม่เอามาบวกกันนะเราจะไม่แบบว่าเอาการศึกษาการกีฬาการกุศลบริจาคเอามาบวกกันแล้วคูณ2หาร102นะไม่เราจะทำทีละ step นะคะถ้ามีรายจ่ายเพื่อการศึกษารายจ่ายการกุศลรายจ่ายที่เป็นเงินบริจาคเราก็จะเริ่มตั้งแต่การศึกษาการกีฬา2ส่วน102เสร็จ ยื่นยอดลงมาตามด้วยการกุศลสาธารณะ2ส่วน102เสร็จแล้วจะปิดท้ายด้วยเงินบริจาคนะคะถ้ากรณีมี3ชื่อนี้หรือในโจทย์ที่เราศึกษากรณีศึกษาการปรับปรุงกำไรสุทธิ ทางภาษีให้เป็นกำไรสุทธิทางภาษีอากรเนาะทางบัญชีเนาะ เงินบริจาคก็หักออกนะคะหลังจากที่บวกกลับเข้าไปแล้วนะคะท่อนข้างบนแล้วก็หักออก2ส่วน102 เงินปันผลเราอ่ะจ่าย ใช่ไหมคะให้กับผู้ถือหุ้น นะคะกฎหมายก็ยังให้เราหักออกอีกได้อีกจากกำไรสุทธิที่เรามีที่เราต้องไปเสียภาษีแต่กฎหมายให้หักได้แค่ครึ่งเดียวภาษากฎหมายบอกว่ากึ่งหนึ่งหรือ 50% อันเดียวกันนะคะเราก็เอายอดนะคะที่เราจ่ายเงินปันผลให้กับสมาชิกไปนะจำนวนเท่าไหร่คูณ 50% สินะคะครึ่งหนึ่งนั่นแหละเอามาหักออกจากกำไรสุทธิหรือแม้กระทั่งนะคะผลขาดทุนของบริษัทของเรานะคะกฎหมายบอกว่าเมื่อคุณได้กำไรปีไหนที่คุณได้กำไรคุณต้องเสียภาษีใช่ไหมแต่คุณมีสิทธิ์เอาผลขาดทุน จากผลการดำเนินงานของปีที่ผ่านมาสูงสุดได้5ปีนะคะสมมุติว่าปีนี้เราได้กำไรที่30ล้าน30ล้านเนี่ย เอาไปเสียภาษีเลยไหมหลังจากที่หักนะคะเงินบริจาคการกุศลการกีฬาเงินบริจาคแล้วก็อย่าลืมหักเงินปันผล5ปีย้อนหลังได้ด้วย นะคะเราก็จะทำให้กำไรของเราเป็นไงคะต่ำลงก็ไม่ต้องเสีย ภาษีที่30ล้านกฎหมายก็ยังกำหนดให้นะคะอันนี้คือเนื้อหาที่เราเรียนในคาบที่แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะตัวอย่างแล้วก็แสดงการคำนวณกันเนาะ